เวลาย่าเห็นเราไปทำงานทีไรนะก็อดเป็นห่วงไม่ได้สักที
ไม่ต้องห่วงนะครับ
นั่นน่ะสิลูก จริงๆแล้วเนี่ยงานที่ห้างเราก็มีให้ทำตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเกิดว่ากฤษเนี่ยออกจากงานตำรวจ คุณย่าน่ะก็พร้อมที่จะยกตำแหน่งดีๆในฝ่ายบริหารให้ ใช่ไหมคะคุณแม่
ผมออกแน่ละครับ
จริงหรือเปล่าลูก
จริงสิครับคุณแม่ แต่ตอนเกษียณนะครับ
ตะกิด ไม่ตลกเลยอ่ะ
แหมล้อเล่นนะ
คุณย่าครับผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
จะไปแล้วเหรอ
ครับ คุณย่ามีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ ย่ามีของจะให้
ตะกิดตามไปดูสิลูกว่าให้ของอะไรอ่ะ
คุณแม่ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมากินก็ได้ตามไปดูก่อนเร็วเรื่องข้าวเรื่องเล็กไปดูก่อนเร็วว่าของอะไรเร็วๆสิตะกิดอย่ามัวแต่ช้า
หิวครับคุณแม่
นี่ของขวัญจากย่า
เมื่อวานคุณย่าก็ให้ของขวัญผมแล้วนี่ครับ
ก็นั่นมันของขวัญทั่วไป แต่อันนั้นเป็นของขวัญพิเศษจากย่าที่ย่าอยากจะให้วิน
โอ้ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ โห
โฉนดที่ดิน
ใช่ โฉนดที่ดินที่บางรัก ย่าให้วินทั้งหมด
คุณย่าครับ ผมว่ามันมากไปหรือเปล่าครับ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ คือ นุชหมายถึงว่านุชเห็นด้วยกับคุณแม่นะคะปีนี้ตะวินก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ควรจะมีอะไรที่เป็นของตัวเองบ้าง
ใช่ ปีนี้วินโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะลูกเดี๋ยวต่อไปวินก็ต้องหาผู้หญิงมาแต่งงานแล้วก็มีครอบครัววินเองก็ควรจะมีหลักทรัพย์ติดเนื้อติดตัวไปบ้างต่อไปในอนาคต จะได้ไม่อายครอบครัวผู้หญิงเขา
คุณย่าครับผมยังไม่ได้คิดเรื่องที่จะแต่งงานเลยนะครับ
เดี๋ยวก็ต้องคิดเร็วๆนี้ลูก
งี้ถ้าเกิดว่าถึงวันเกิดของตากิจเนี่ยคุณแม่จะให้ที่ดินผืนไหนนะ
ต้องรอไปก่อน แต่ที่สำคัญนะ ย่า ต้องดูความประพฤติของเราด้วย
ครับ
นะดูสิ นะดู
ขอบคุณนะ
เก่งเลยลูก
โอ้คุณย่าไม่ต้องให้ก็ได้ครับผมไปอยู่กับพี่วินก็ได้
ขอบคุณนะครับย่า
นี่ตะกิด แม่ว่าลูกเนี่ยควรจะไปอ้อนคุณย่าบ้างนะลูกอย่าปล่อยให้คุณย่าเนี่ยรักแต่ตะวินฝ่ายเดียวเดี๋ยวอะไรอะไรอ่ะคุณย่าก็ยกให้ตะวินไปหมดคนเดียวหรอก
คุณแม่ครับถึงคุณย่าจะยกสมบัติให้พี่วินหมดเนี่ยแต่ผมเชื่อนะครับว่าพี่วินเขาก็แบ่งให้ผมอยู่ดีอะ
ตายแล้วนี่แกคิดอย่างนี้ได้ยังไงฮะแกจะไปไว้ใจเขาได้ยังไง
แต่ว่าพี่วินก็เป็นพี่ชายผมนะครับ
แต่ก็พี่ชายคนละแม่ นี่ แม่จะเตือนแกไว้นะ ว่าอย่าไว้ใจใครให้มากให้ระวังหน่อยโดยเฉพาะเรื่องหุ้นของห้างเนี่ยมันเป็นกิจการของครอบครัวแม่ว่าแกเนี่ยควรจะเข้าไปบริหารนะ
โอ้โหผมไม่เอาหรอกครับงานบริหารน่ะ ผมขอแค่เงินปันผลจากหุ้นก็พอแล้วครับ
ตายแล้วนี่แกคิดอย่างนี้ได้ยังไงฮะเราเนี่ยเป็นลูกเมียแต่งแล้วนี่คือกิจการของครอบครัวแม่ว่าเราเนี่ยก็ควรจะเป็นผู้ที่สืบทอดกิจการเข้าใจไหมนะ
คุณแม่ครับ ผมต้องไปทำงานแล้วครับคุณแม่เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ตะกิดนี่แม่ยังพูดไม่จบเลยนะกลับมาก่อน เฮ้ย ลูกคนนี้นี่ ไม่ได้อย่างใจเลย